ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย หก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐอเมริกาในเช้าวันเสาร์ลงสนามกันทั้งหมดถึง สิบสอง คู่ครับ และ สาม คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรก Boston Celtics เจอกับ แอล เอ Lakers ถือเป็นคู่เอกในวันนี้ครับ ส่วนคู่ที่สอง Houston Rockets เปิดบ้านเจอกับพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns และคู่ที่สาม โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับเจอกับ Dallas Mavericks ตอน เก้าโมงครึ่งคู่นี้ก็ถือว่าน่าดู ไปกันก่อนที่คู่แรกครับการพบกันระหว่าง Boston Celtics ดวลกับ แอล เอ Lakers โดยนี้ครับ Boston Celtics ต้องรอเช็คเจเลนบราวน์ day to day ครับแต่ข่าววงในบอกว่าน่าจะลงสนาม เสริมด้วยเพตันพิชเชิร์ตเจ้าล้นเดริกไวท์จอร์แดนวอลช์และเดเมียสกุเอตาเซลติกยังคงไม่มีเจสันเททัมเจ็บยาวครับ ส่วน แอล เอ Lakers ครับสถานะของลูก้าดอนชิกต้องรอเช็ควันต่อวันครับแต่มีข่าววงในว่าอาจจะไม่ได้ลงสนามเช่นกันครับ ส่วนทางด้านออสตินรีฟเลบอนเจมส์ครับรุยฮาชิมุระและก็เดียนเรเอตันน่าจะลงกันพร้อม ขาดแค่มาคัสสมาร์ทเท่านั้นครับ คู่นี้เทียบผู้เล่นกันแล้วครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับก็ขาดผู้เล่นคนสำคัญกันทั้งคู่ครับและเกมนี้เล่นกันที่บ้านของ Boston Celtics ครับทุกสำนักมองว่า Boston เป็นต่อค่อนข้างเยอะครับผมก็มองว่าค่อนข้างเสี่ยงที่จะเลือกซ้ายหรือขวาสำหรับคู่นี้ครับแต่ในเรื่องราวของสกอร์ต่ำในวันนี้ครับมองว่าน่าสนใจครับเนื่องจากเป็นบาสศักดิ์ศรีน่าจะเน้นเกมรับพอสมควรครับเน้นผลในวันนี้ครับสองร้อยยี่สิบสี่ผมมองว่าไปไม่ถึง ไปกันต่อที่คู่ที่สองฮุสตันร็อกเก็ตเปิดบ้านเจอกับทางด้านพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซัน โดยร็อกเก็ตวันนี้นำโดยหมาเทพเคดีเควินดูแรนต์เสริมด้วยอาเมนทอมสันโจสโอโคกี้จาบารีสมิธจูเนียร์ครับแล้วก็อัลเพเรลเซนกุน โดยยังคงไม่มีเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดแล้วก็โดเรียงเฟนนี่สมิธส่วนพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับวันนี้จะไม่มีเดวินบูเกอร์กับเจเลนกรีนสองผู้เล่นคนสำคัญครับผู้เล่นตัวหลักก็จะนำโดยตัวป่วนดีลอนบรูคส์เกรซันอเลนมือยิงสามโดยมีตัวถือบอลดาวรุ่งโคลินกิเลสพีครับแล้วก็รอยส์โอนิลกับมาร์ควิลเลียมส์เป็นผู้เล่นวงในครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่าร็อกเก็ตเหนือกว่าจริงๆครับแล้วก็วันนี้ฟินิกซ์ซันไม่มีเดวินบูเกอร์ซะด้วยครับคิดว่าก็น่าจะลำบากเหมือนกันสำหรับการที่ซันจะบุกมาชนะร็อกเก็ตได้ แต่เรทราคาที่เปิดมาครับก็มองว่ามันดูเวอร์ไปหน่อยครับวันนี้ฮูสตันร็อกเก็ตเองครับอาจจะชนะฟินิกซ์ซันได้แต่ไม่น่าจะข้ามฟากราคาครับกัดฟันเลือกบาสรองอย่างฟินิกซ์ซันแพ้ไม่เกินสิบสองแต้ม ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับการพบกันระหว่างโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เจอกับดัลลัสแมฟริกโดยเจ้าบ้าน โอ เค ซี นำโดย เอส จี เอ เชกิเจสอเล็กซานเดอร์ เอ เจ มิเชลครับ เคสันวอเลส จาเลนวิลเลียมส์ เชดโฮมเกรน ส่วนดัลลัสแมฟริกครับวันนี้นำโดยมหาเทพแอนโทนีเดวิสครับ เอ ดี พี เจ วอชิงตัน แม็กคริสตี้ คูเปอร์แฟลกและแรนเนมฮาร์ต ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บดัลลัสจะไม่มีไครีเออร์วิงกับเดริกไลฟลีย์เดอะเซคัน ส่วน โอ เค ซี Thunder ครับจะไม่มีอเล็กซ์คารูโซลูเจนส์ดอตและไอเซียฮาเทนสไตน์ ดัลลัสแมฟริกครับก็สามารถล้มทีมใหญ่ได้มาหลายเกมครับชนะมาสามเกมรวดแต่เกมนี้คงไม่เหมือนกับเกมอื่นๆที่ดัลลัสทำได้ครับต้องบุกมาเจอมหาเทพอย่าง โอ เค ซี Thunder ซึ่งแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นในซีซั่นนี้มาเล่นกันที่สนามเพคอมอารีนามองว่าคงต้าน โอ เค ซี ไม่อยู่วันนี้มีโอกาสที่จะ โอ เค ซี ชนะดัลลัสแมฟริกขาดลอยครับอย่างน้อยสิบสี่แต้มแม้รู้ว่าเรทราคาค่อนข้างเสี่ยงครับแต่มองว่าวันนี้ โอ เค ซี น่าจะปล่อยของได้อีกเกมทัศนะจารย์เจหน้าช่องน้ำเงินสามคู่หกธันวาคมสองพันยี่สิบห้าคู่แรกชอบสกอร์ต่ำสองร้อยยี่สิบสี่บอสตันกับทางด้านเลเกอร์ครับน่าจะอึดอัดในวันนี้ ส่วนคู่ที่สองชอบซันแพ้ไม่เกินสิบสองแล้วก็ โอ เค ซี ชนะอย่างน้อยสิบสี่แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ